ช่วงข้างรั้ววงคำเหลา สนับสนุนโดย เครื่องดื่มฉลาม
จุ๊ะ ทำไรจ๊ะ
ทะลึ่งแล้วพี่สินมองอะไรเนี่ย
ขอหอมหน่อย
หอมหอมหัวใหญ่เหรอคะ
หอมแก้มน้องเนี่ย
หอมลูกปึงเนี่ยเอาไหม <laughs> นี่ไงมีกิ่งกระบะถังโพแทสเซียมและดิ่งปึงด้วย สนใจไหม
ไม่ครับผมแค่ล้อเล่นครับ
อย่าคิดว่าแตะเนื้อต้องตัวลูกสาวนะมันผิดผีนี่แหละเป็นต่างจังหวัดเนี่ยเขาจัดแต่งงานแล้วเนี่ยรู้ไหม
คือผมจะไปซื้อยาธาตุขอรับ
ยังไม่เลิกทากอีกเหรอ
ยังครับ
<laughs> ของลือทากน้ำดำใช่ไหมวะ
ครับผม
เอาไม่มีเว้ยรอแป๊บรอแป๊บเดี๋ยวว่าไปเอาข้างบนให้
ครับผมครับผมครับ ครับ เป็นอะไรบ้างคุณจ๊ะ
นี่หรือคิดจะทำอะไรวะฮะจะทำอะไร
โทษครับโทษครับ
อยากตายไง
ไม่ครับมันเป็นอุบัติเหตุครับ
อุบัติเหตุก็ไม่ไล่เว้ย
คือแต่ไม่ได้ตั้งใจ
บอกแล้วมันผิดผีไง
ครับ
อยากตายใช่ไหม
ไม่ครับมันอุบัติเหตุครับ
อุบัติเหตุนะ
ครับผม
อยากตายมากกว่า ใครจะบอก
อะไรอะป๊า
เขามาแจกซองแล้วเหรอ เร็ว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 เยอะ เยอะ
อะไรเนี่ยพี่สิน
เฮ้ย เยอะเดี๋ยวเร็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 วอย่ามาเชิงบ้างไฟอะไรตรงนี้วะหรือจะเอาขังหมากไปแต่งใครอ่ะ
มาแต่งลูกสาวอาแปะไงครับ
อ๋อลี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 อ่ะรักกันนางๆนะคะอายุยืนนะเฮ้ยเดี๋ยว
ครับขอบคุณครับ
จะบ้าแล้วจะไม่ได้ตกลงกันนี่มาแต่งลูกสาวว่าได้ไงวะ
แต่ว่าผมได้ทำผิดผีกับน้องเขาเมื่อเช้านี่ครับอาแปะพูดเองนะครับ
อ๋อ
ล้อมเนอะ
สงสัยจะมีการเข้าใจอีกแล้วเฮ้ยวัวล้อเล่นนะ
ไม่ล้อเล่นไม่ได้นะครับอาแปะล้อเล่นแต่ผีน่ะสิผมกลัวผีจะเข้าสิงผม มาเล่น
วัวล้อเล่น
มาเล่น
วัวล้อเล่น
มันแหละล้อเล่นไม่ได้ครับ
นี่อย่าไปซีเรียส
ไม่ซีเรียสแล้วครับ
เอาพี่สินไป